วันนี้วันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ได้ยินเสียงนมเปรี้ยวเห่านะครับ เลยวิ่งขึ้นมาดูนะครับ น่าจะเห็นอะไรครับ บนต้นไม้นะครับ หาตัวไม่เห็นครับ ได้ยินเสียงเห่านะครับของนมเปรี้ยว หรือจะเป็น งูสิงเล็ก หาตัวไม่เห็นครับ ทางนั้นก็เป็นกระรอกนะครับ กลับมาที่เดิมอีกแล้ว รู้เป็นเหรียญก็ไม่รู้นะครับ นมเปรี้ยว มดกัด ตัวไหน ดูครับ ดูครับ น่าจะขึ้นนี้นะครับ ดูจากอาการนะครับ ครับ ถ้าเป็นแลนสุดยอดเลยครับ น่าจะขึ้นต้นนี้ครับนี่ ไปนี้ผมว่า ไม่แน่อาจจะเป็นกระรอกนะครับ เดี๋ยวครับ ลอง เขย่าดูนะครับ อะไรวะ เมื่อกี้นี้วะ แวบๆตัวไหนน้องเปรี้ยว สุดยอดสุดยอด ดูครับ การตามกิน นู่นต้นนั้นต้นนี้ไปเรื่อยๆ น้ำข้นมาแล้วน้ำข้น ต่างติดพื้นเลยน้ำข้น ไปลงไปเรื่อยๆ กลับมาที่เดิมอีกแล้ว น่าจะขึ้นตรงนี้นะครับ กลับมาที่เดิมอีกแล้วดูครับ โอ้ดูครับ น่าจะขึ้นตรงนี้ ตรงนี้เลยครับ หาตัวไม่เห็นนะครับ ถ้าเป็นงูสิงมันไม่เห็นง่ายๆนะครับ เนาะ เป็นแลน ลูกแลนเหรอ โอ้โหเห่าไปแล้ว ถ้าขึ้นน่าจะขึ้นตรงนี้นะครับนี่ ป่ารก ยุงกิน ตัวไหนนมเปรี้ยว ตัวไหน ไหนตัวไหน ดูครับ โอ้ยมดก็เยอะ เฝ้านี่เลย ไหน มีไหม มี ดูครับดูที่จมูกครับดูดูครับ <laughs> ตามกินรอย มดนี่กัดอย่างเดียว <laughs> มดกัดนะครับ แต่นมข้นนี่ตามกินไปเรื่อยๆนมข้นนี่ นะครับ นมข้นนะ3 นาทีแล้ว